สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้มีกับช่องบอลแชนแนลอีกแล้วนะคะ บอลแชนแนล ค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้นะครับบอลมีข่าวดีนะคะทุกคนค่ะ สำหรับบอลเอง แล้วก็อาจจะเป็นแบบว่าข่าวดีสำหรับบางคนที่แบบว่าติดตามบอลอยู่จั่งซี้นะ แบบว่าสิได้ตอนใด อย่างสิตอนนี้บอลได้โล่ยูทูบแล้วนะคะทุกคนค่ะ เพิ่งส่งมาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เองนะคะทุกคนค่ะ ช่วงเวลาประมาณบ่ายๆสินะ เคอรี่ ประมาณเป็นแบบเคอรี่นี่ล่ะ เพิ่นก็ส่งมาให้ ส่งตรงมาจากอเมริกาละมั้งค่ะทุกคนค่ะ ไม่รู้ว่ามันส่งมาแต่ที่ไหนนะคะทุกคนค่ะ นี่แหละก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่วันนี้น้องบอลลี่ก็จะมาแกะให้ดูนะคะว่าข้างในนี่มันเป็นไง เดี๋ยวบอลขออ่านก่อนว่ามันส่งมาแต่ไส ชิปปิ้ง ขออ่านก่อนเด้อค่ะ แป๊บนึงเด้อ ได้แล้วนะคะทุกคนค่ะ โล่ยูทูบได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบเลิศแบบสับแบบใหม่นะคะ เขาเป็นยูทูบเบอร์แบบเต็มตัวด้วย เขามีโล่เงินนะคะ เขาเรียกว่าโล่เงิน คันแสนซับสิได้โล่เงิน ล้านซับสิได้โล่ทอง แล้วก็ 10 ล้านอาจจะได้โล่เพชรอย่างนั้นสินะทุกคนค่ะ ก็บ่ได้หวังขนาดนั้นดอก แค่นี้ก็เมื่อยพอแฮงอยู่ อีหลี อ่ะมาค่ะทุกคนค่ะ บ่ว่าเป็นการหลายยายห่างนะคะทุกคนค่ะ เราก็สิมาแกะกันเลยนะคะ นี่คือเป็นโล่แสนซับสไครบ์ของน้องบอลลี่นะคะ เขาแพ็คมาดีมากนะคะทุกคนค่ะ อยากจะบอกว่าแพ็คมาเลิศมาปังอยู่นะ นี่เห็นไหม แต่ไม่รู้ว่ามีแต่กล่องเพียวๆดี ไม่ได้มีแบบอะไรแบบอยู่ด้านในอะ ไม่ได้มีอะไรแบบว่า ไม่ได้มีอะไรแบบว่าหุ้มอยู่ด้านในนะคะ เท่าที่ดูๆมา น้องบอลลี่ก็จะตัดเลยค่ะ ตัดกล่องแสนซับเลยค่ะทุกคนค่ะ ต่อไปขอให้เป็นล้านซับนะคะ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณครูเมสไตล์นะคะ ทุกคนค่ะ ที่แนะนำแล้วก็เคี่ยวเข็ญให้น้องบอลลี่ทำ YouTube ช่วงแรกๆนะคะ หลายๆคนคิดว่าทำ YouTube แล้วรวยไหม เดี๋ยวน้องบอลลี่มาทำคลิปตอบนะคะ ว่ารวยหรือเปล่า แต่เกริ่นๆไว้เลยว่าไม่รวยนะคะ การทำ YouTube ไม่ได้รวยเลยนะคะ ไป แกะได้แล้วหนึ่งทาง ต่อไปทางที่สอง นั่นกะหุ้มนะ นั่นกะซีลแบบว่า สกอตเทปมาหลายแฮง นี่คือประเทศนอก ประเทศนอกแพ็คของได้ขนาดนี้เลยใช่ไหมเนี่ย YouTube ทุกคนแอบแบบตื่นเต้นอยู่นะ ที่จริงว่าจะแกะตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่าฉันก็เลยแบบว่า เอาไปแกะในคลิปดีกว่า นี่ เห็นไหม แกะไปเลยค่ะ แอบแกะยากอยู่นะทุกคน แอบแกะยากกรุบอยู่ นี่ ทำไมมันแกะยากจังวะ นี่ ทุกคนมันแกะยากมาก แปะเหี้ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย เป็นของขวัญจาก YouTube บันว่าช่วงนี้คนน่าจะได้เยอะอยู่เพราะว่า ช่วงนี้คนเป็นยูทูบเบอร์เยอะ คนทำ YouTube เยอะมาก อ่ะ แกะได้แล้วนะคะเรียบร้อยแกะได้แล้วนะจ๊ะเรียบร้อยจากนั้นเราก็จะมาเปิดกล่องข้างในกันนะคะทุกคนค่ะ มา แทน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  แกะยากมากอีดอก วู้ ข้างในก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ แปะอยู่1 2 3ว้าว YouTube เป็นกระดาษแข็งหอมไหมเนี่ย ไม่หอมเป็นภาษาปากีสนะคะอ่านไม่ออกเด้อภาษาปากีสเด้อ เรียนจบม.6 อยู่แต่ว่าอ่านภาษาปากีสบ่ออกเรียนศิลป์ภาษาพร้อม Some แสน subscriber just how far have you come if it of your subscriber where อะไร year they could take you from one side of กูพอดีกว่า ว้าวทุกคน ดูนี่ โล่เงินนะคะเป็นการันตีว่าเราเป็นยูทูบเบอร์นะ อันนี้เขาก็จะมีใบมาบอกนะคะนี่เห็นไหมว่า แสน sub ล้าน sub แล้วก็ โลเพจก็จะเป็น10 ล้านนะคะ อ๋ออันนี้ใบอะไร อ๋อเป็นใบนี้เฉยๆอ่ะเรามาดู ข้างในกันว่า ยังไงนะคะ นี่ ทุกคนดู สวยไหม เหมือนแต่ก่อนอุ๊ยอันนี้มันเป็นกระจกทุกคน อันนี้มันเป็นกระจกเห็นปะ เออ สามารถส่องได้ว่ะ สามารถส่องได้ครับมันเป็นกระจก และก็ตรงนี้นะคะบอลใช้คำว่าบอลลี่คอก้าสตูดิโอซึ่งวันนี้บอลจะมาเปลี่ยนชื่อ YouTube ด้วยนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าบอลคิดว่าบอล Channel นี่คนแบบมา คนแบบใช้เยอะอะค่ะบอล Channel บอลก็เลยจะมาใช้เป็นบอลลี่คอก้าสตูดิโอซึ่งเป็นชื่อที่บอมีผู้ใดใส่แล้วก็ไม่เหมือนใครนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของเก่าก่อนแป๊บนึงนะคะ นี่เลยได้แล้วนะคะ ทุกคนแกะแล้วเรียบร้อย ก็จะสวยๆแบบนี้ เดี๋ยววันนี้บอลก็จะมาเปลี่ยนชื่อ YouTube ให้เป็นบอลลี่คอก้าสตูดิโอให้มันคือในเฟซในเพจนะคะสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามเพจไปกดติดตามเพจได้เด้อนั่นแหละให้มันเหมือนกันนะคะทุกคนแล้วก็ค่อย ก็เปลี่ยนไปเลยตลอดบอล Channel ก็จะปิดตำนานลงนะคะ เพราะว่ามันซ้ำกับคนอื่นเยอะเกินไปชื่อบอลเนี่ย แต่บอลก็เลยต้องเปลี่ยนเพื่อที่จะให้มันปัง โอเคบอเดี๋ยวเราก็ไปเปลี่ยนกันเลยนะคะ เดี๋ยวโล่ YouTube ก็จะพักไปก่อน มาค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็จะกำลังที่จะเปลี่ยนช่อง YouTube นะคะ เปลี่ยนชื่อ YouTube นะคะ โดยการที่เราจะเข้าไปใน YouTube ปุ๊บ อ่ะ อีดอก เข้าไปใน YouTube ปุ๊บแม่นบอ <coughs> บอจะเปลี่ยนเป็นบอลลี่คอกากสตูดิโอนะคะทุกคนค่ะ เออ เข้าใจบอจะเปลี่ยนเป็นบอลลี่คอกากสตูดิโอนะคะ ซึ่งทุกคนก็จะได้เห็นบอลลี่คอกากสตูดิโอเร็วๆนี้ จากนั้นนะคะ โอ้ยมันลำบากนิดนึงนะ อีอ่ะ นี่ค่ะ เข้าไปในช่องบอล Channel ปึ๊บ ช่องของคุณ จากนั้นก็ตัวนี้ มา จากบอล Channel กำลังจะเป็นบอลลี่คอกากสตูดิโอนะคะทุกคน นี่เห็นปะกำลังจะเป็นบอลลี่คอกากสตูดิโอนะคะ เดี๋ยวบอลขอพิมพ์บอลลี่คอกากคอกากหลายๆคนอาจถามว่ามันคืออย่างก็คือเสียงดังคอกากบอลลี่คอกากสตูดิโอบอลลี่คอกากสตูดิโอจากนั้นนะคะ เราก็จะมากดยืนยันกันเลยอ่ะ 5 4 3 2 ไป เอ้า คุณแน่ใจว่าใส่ชื่อถูกต้องแล้ว ไป เอ้าทำไมอ่ะ ก็มั่นใจก็ถูกแล้วทำไมอ่ะ เอาทำไมเปลี่ยนไม่ได้ ทุกคนตอนนี้มันเกิดปัญหามันวอนแล้วบักขี่ขานี่มันเป็นอย่างนี่ มันขึ้นว่าอย่างนี้นี่นี่ คุณแน่ใจว่าใส่ชื่อถูกต้องแล้ว กูก็แน่ใจว่ากูใส่ถึงแล้ว มึงต้องการอย่างจากกูอีก อีดอกต้องการอะไรอีก สรุปเปลี่ยนไม่ได้นะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะหาการเปลี่ยนอยู่แล้ว เปลี่ยนกูจะเปลี่ยนอยู่แล้วค่ะ กูไม่ใช้บอลแชนแนลแล้วค่ะ เป็นอะไรเอ่ยเนาะจะเปลี่ยนชื่อ YouTube ค่ะ YouTube กูค่ะ เป็นอะไรเอ่ยหืมเป็นไรเอ่ยคะกูงงไปหมดเลย หน้าอาจจะมีสิวหน่อยนะคะ เพราะว่ากดสิวมา ทุกคนบอลอารมณ์เสียมากจริงๆนะมันเป็นอย่างนี้มึงบอกกูมาดู นั่น มันเขียนชื่อเป็นภาษาไทยไม่ได้หรอ หรือว่ายังไง แต่ยังไงกูก็จะเปลี่ยนค่ะ กูไม่ใช้ชื่อนี้ค่ะเหี้ยจะเปลี่ยนเหมือนเดิม แต่ยังไงก็จะหาวิธีเปลี่ยนนะคะ ให้มันได้นะคะ ทุกคน โอ้ยขออนุญาตตั้งกล้องคุยดีกว่า คลิปนี้ว่าจะไม่อารมณ์เสีย แต่มันก็อารมณ์เสียเนี่ย อย่างนี้แหละ มันทำไมเป็นแบบทำอะไรก็ยากไปหมดมันเป็นอีหยังกันแน่สนิกูก็งงนำอยู่เด้ก็งงด้วยอยู่ เป็นแบบทำยากๆอีดอกทำยากไปไหน ทำยากอะทุกคนตอนนี้เข้าอยู่ใน YouTube Studio นะคะ ตอนนี้น้องนี่กำลังทำแต่ก็จะทำให้มันได้แล้วก็ทำยากมากอะทำไงอะทำไมมันเปลี่ยนชื่อไม่ได้ทุกคนคะมีใครรู้ไหมบอกหน่อยเร็ว ทำไมไม่ได้อะ ทำไมฉันทำไม่ได้อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยทำ อีดอก กูไม่มีอารมณ์แล้ว ทุกคนค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะ ก็ต้องอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อ มื้อนี้บ่เว้าหยังหลาย คือกูเมื่อยละ ตอนนี้คือกูฮ้อน ความแบบเอาแอร์มาเปิด แล้วเป็นไรอ่ะ แบบ สรุปแล้วคือบ่มีอารมณ์อะค่ะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน